เอาวันนี้มาอยู่กับเจ้า UD สีแดงแบบนี้นะครับเรามาดูว่าคลิปนี้เจ้า UD สีแดงเนี่ยมันเครื่องเท่าไหร่กันเอ่ยใครรู้คอมเมนต์ทีเรามาดูเสี่ยเปรี้ยวกับเจ้า UD แดงงานครั้งแรกแล้วก็ถอยเป็นครั้งแรกของเขากับการจับเจ้า UD แดงมาวิ่งงานเที่ยวแรกและการถอยครั้งแรกของเขานะครับกับคู่หูคันใหม่ของเสี่ยเปรี้ยวนะตัวนี้ใครรู้ว่าเป็นตัวไหนส่วนเสี่ยเปรี้ยวบอกว่ามันเป็นตัว320แรงแล้วก็เขาเปลี่ยนหัวมาแต่เท่าที่ผมดูผมก็นึกว่าเป็นตัว290หรือ300แรงใครรู้คอมเมนต์ทีวันนี้พามาดูการถอยกับคู่หูคันใหม่ของเสี่ยเปรี้ยวไปรับชมกันเลยใครอยากให้รีวิวคันนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆ
แต่ไอรีวิวหัวรถไม้นี่ คนดูดีกว่า
มัน อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่ แถวแถวสามโคกเดี๋ยวมาดู เจ้า UD 300เจ้า UD หัวแดงเนี่ยเรียกไม่ถูกอ่ะเจ้า UD หัวแดงแต่ผมว่ามัน300นะถอยเข้าแรมนะครับถอยไปนี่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 ไปนู่นเลยนะครับ ถอยบรรจุงานเรามาดู ส่วนทรงองค์เอวเขาแล้วก็ จับคู่กับหางตัวนี้สองเพานะครับ ประมาณแบบว่าโอ้โหลมแรงเหมือนกันนะ ประมาณแบบว่า จับกันครั้งแรกนะจับกันครั้งแรกนะครับจับคู่กันครั้งแรกแล้วก็มาวิ่งเที่ยวแรกด้วยนะครับ กับเสี่ยเปรี้ยว อ่ะ อันดับแรกก็ต้องถอยไปก่อน คันนี้จะขอรีวิวแล้วเสี่ยเขาบอกว่ายังไม่ให้รีวิวนะโอ้โหดูมือหมุนเขาดิ รถ ได้ อยู่ น่าจะต้องเดินหน้าใหม่มั้ง เดินหน้าใหม่เอาชิดไปฝั่งนั้น ก็โอ้ถังน้ำมันกี่ร้อยลิตรวะเนี่ยถังน้ำมันอย่างใหญ่เลย นะไหนลองคอมเมนต์ที่ว่าคันนี้รุ่นอะไรยังไงแต่จริงๆผมตั้งใจจะขอเขารีวิวอยู่แหละแต่ว่าเขายัง ทำยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับยังกระจังหน้ายังไม่มาอะไรประมาณนี้แกบอกว่ารอรีวิวหล่อๆเลยเลยไหมพี่รอก่อนแล้วกันวันนี้มางานเที่ยวแรกนะครับก็คือรถไม่ทันนะก็เลยให้เขามาช่วย ได้ไป แล้วก็เลื้อยเหมือนงูเปรี้ยวเลื้อยเหมือนงูมาเนี่ยปืดมาเนี่ย ถอยไปก่อน นะ เลื้อยเหมือนงูเลย นั่นแหละ ไปนู่นเลย เอาหัวไปนู่นเลย แล้วก็กลับมา เนี่ยได้แล้วอีกไม่พอแล้ว เอาแต่งเลยทีเนี้ย มันจะอยู่เหลี่ยมเสาพอดีอ่ะ ไปเดี๋ยวดูให้ ถ้าชนจะได้ยินเสียงตึ้งอยู่ โยโย่ ไปแต่งไปเลย ซ้ายอีก ซ้ายอีก นั่นแหละ อันนี้คือเปรี้ยวทำอะไรไปบ้างนะครับก็ สาดสีส้มสีแล้วก็ตัวหัวก็โป๊นิดหน่อยแล้วก็สาดสีดำเอ้ยสีแดงไปแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็วางมือไปหลาย อาทิตย์อยู่หลายเดือนอยู่ ได้ไปเลยได้อยู่ได้ แล้วเราต้องยืดหน้าใหม่ไปก่อน ถ้าเขาดูข้างหลังให้อยู่ มีคนดูอยู่ไป ก่อนไปก่อน ได้ สายไปอีกก็ดีนะ พอตอนบิดเดี๋ยวมัน จะคืน เราจะ ตูดเราจะถอยให้ตูดกินท้นไปหน่อยไม่ต้องเป๊ะแล้วเราเดินหน้าตรงมันจะพอดีเป๊ะเลย ถอยไปแบบไม่ต้องเป๊ะเอาตูดกินนุ่นไปหน่อย เพราะว่าหน้าไม่มี ลั่นดีจังเลย โอ้โหมันลั่นดีจังเลยเว้ยแบบนั้นแหละ พ่อ เปิดตู้ก่อนพอทีนี้พอ แต่งตรงๆมันก็พอดีแล้ว
เราชอบลืมว่ามันต้องเอาหางไปทางนู้น
มันต้องไปทางนู้นหน่อยไม่สูดไปสูด
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย โอ้ เดินหน้าหัวไปนู่น ตั้งลำตรงอ่ะ นู่นเลยนู่นเลยนี่เลย มานี่เลย อีกมาอีก พอ เห็นไหมมันจะหายทีเนี้ย เอาบิดดูลองบิดดู ซ้ายไปอีกซ้ายไปอีก ได้ไปเลยไปเลย โอ้ ประมาณนี้ นะพี่เปียวบอกว่าตัวนี้เป็น UD เดิม320 320แล้วเขาเปลี่ยนยังไงนะเขาเปลี่ยนพวก เครื่องเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนแค่ปั๊มเป็นปั๊มสาย
อ๋อเปลี่ยนแค่ปั๊มเป็นตัวปั๊มสาย
ใช่
แต่ว่าหัวตัวเนี้ยมันจะเป็น290หรือ300แหละ หัวสเปคนี่
แต่ไม่กันชนไม่ใส่ของโปรเฟียน
เป็นฮีโน่เปอร์เฟียอีก
กันชนอะ
เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวมารีวิว กระทะโดนไฟไหม้มา
ไม่ตามมด
ถ้าบางคนพลาสติกเรียบร้อย
เออตีเลยปาบ
ไอ้นี่มันก็ระเบิดนั่นแหละมันระเบิดแก้มเห็นไหมไอ้นี่ระเบิดตุ้มกระแทกแก้มไปนู่น หลุดเลยนะ ไอ้นี่ไม่ค่อยเละเท่าไหร่แต่หลุด
อันนั้นมันระเบิดตรงรอยป่าเปล่าเนี่ย มีรอยป่า
มันระเบิดแก้มไอ้นี่มันอัดไง แรงความแรงของมันอัดใส่ไงที่เขาบอกนั่งแท่นนี่เลย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมเรียก
ระเบิดเส้นหนึ่งไล่เส้นหนึ่งไม่อยู่มันกระแทกไง
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา